ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นี่ครับอยู่กับเกม HoN นะผมกับฮีโร่ไพโลนะฮะ ก็ตัดมานาทีที่ 20 ครับสกอร์ 18-27 นะครับฝั่งไพโลเนี่ยสกอร์ตามเกือบ 10 ตัวนะฮะส่วน skill ส่วนตัวของไพโลเนี่ย kill 7ตาย3 assist 4นะครับก็ก่อนอื่นส่งที่เพจส่งได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมนต์เลดี้แม็กก็ตัวไว้ที่รูปประจำตัวเพจนั่นเองนะครับผม อุ้ยเอานั่นแน่เนี่ยรูปโปรไฟล์สวยเวลาพอถ้ามีเสียงนะมันจะแบบผิวไหวตึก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  โอเคก็ไม่รู้ทำไมนะปกติถ้าเราสลับหน้าจอเนี่ยมันก็จะไม่เห็นหน้าเดสก์ท็อปแต่คราวนี้มันเห็นหน้าเดสก์ท็อปก็จะหารูปสวยๆมาให้ดูระหว่างคั่น <laughs> มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับผม จะแบกไหวหรือเปล่านะฮะ ก็ตอนนี้สกอร์ kill 7นะครับเท่าๆกับแพนด้าฝั่งตรงข้าม มายังไงจังหวะนี้ skill 1ไปครับ stun ตีตีตี ไพโลได้ kill นะครับไพโลเนี่ยผมก็พอเล่นได้นะมันเป็นฮีโร่ที่ตัว damage เวทที่เล่นค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่า skill 2เนี่ยมันจะ สมมุติว่าเราคลิก stun แล้วเนี่ยกว่ามันจะ stun เนี่ยมันใช้เวลา นิดนึงไม่ยาก skill ล็อกขาเดดวูดเนี่ยยากกว่าเยอะนะครับอันนี้เนี่ยมี cooldown กว่าจะ stun เล็กน้อยนะครับถือว่าก็ stun ไม่ยากนะครับ skill 1ก็เนี่ย skill พ่นไฟไป <laughs> แล้วก็ ulti นะครับคลิกใส่ตัวนะครับส่วน skill 3เนี่ยถ้าเราใช้ skill 1ครั้งเนี่ยมันจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น60หน่วยนะครับสูงสุด3ชาร์จเพราะว่ามี3 skill ที่กดใช้ได้นะครับก็คือ1 2แล้วก็ ulti คือตัวนี้เล่นสายเวท skill หนักๆก็ได้นะครับเพราะว่า skill 1 2 ulti เนี่ยรวมๆกันมันก็แรงอยู่นะครับหรือว่าใครจะไปในทางสายตีก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า skill 3เนี่ยถ้าเราใช้ skill 1 2และ ulti เนี่ยมันจะตีไวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับได้ทั้ง2นะฮะตีไวด้วยนะครับจะเล่นสาย damage skill หนักๆหรือสายตีโหดๆเป็น carry ได้หมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มี PK กับนูนะครับออกแต่ของกันก่อนเพราะว่าต้นเกมกลางเกมเนี่ย damage skill มันก็ยังพอมีอยู่นะครับ ก็แรงอยู่อ่ะต้นเกมกลางเกม combo หนึ่งอ่ะ stun skill 1 ulti ตีได้อีกประมาณชุดหนึ่ง stun ไปครับตีตี เรียบร้อยอ่ะได้ kill อยู่นะฮะตียังไม่ต้อง ก็ออกกระทาฟ้านะครับจะสร้างความเสียหายให้มากขึ้นและสร้าง50ความเสียหายในระยะ600นะครับ600หน่วย สวยได้อยู่ บึ้มโห ulti หน้าสั่นนะครับโอ้แกดีแจ๊ะไปโกลเด้นวิวหายเลย ได้ไหมได้2ตัว3ตัว จัดไปแฮตทริกกับบอลนี้ ผมชอบเล่นง่ายเล่นง่ายแล้วก็โหดด้วย คือถ้าใครแบบเล่นไม่ค่อยเป็นตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะ เพราะว่าใส่ skill ไป จะเล่นตีก็ได้
One of your structures is under attack.
ตอนนี้ก็สกอร์ตามอยู่6ตัวนะครับผม โดนดันรัวๆฮีโร่มีไพโลนะครับ แล้วก็โกลเด้นวิวเพอร์ โซแล้วก็พีเดนะครับผมฝ่ายตรงข้ามมีช้างมีแพนด้านะครับมีกระดีเตอร์นะครับ แล้วก็เอนจิเนียร์กับอารูน่าปาบ้องโกลเด้นวิวนะครับ ตอนที่มันออกใหม่ๆเนี่ย มันยังไม่มี item ไอ้ทำลายป่า ไอ้ทำลายร่างปลอมอ่ะ มันอาจจะโอเคนะ แต่ว่าพอปัจจุบันนะมันมี item ที่ทำลายป่าเนี่ยโกลเด้นวิวกลายเป็นตัวที่แก้ทางง่ายมาก ในราคา 1,600 กว่าโก 1,600 กว่าโกก็สามารถแก้ทางโกลเด้นวิวได้แบบอยู่หมัดเลยนะ เพราะว่า skill นั้นน่ะมันก็ทำ damage ไวแล้วก็ พังป่าได้ในระยะค่อนข้างไกลนะครับฝ่ายตรงข้ามนี้ออก support ออกมาก็ไม่เสียหายนะฮะโดดไป stun ยังไงไพโล stun ช้างไม่ค่อยเข้าเลย ไปดูด้านบนนะครับ โอ้ฝั่งนู้นเอาแพนด้ามาแก้ทางพีดีเลย ช้าง stun ไปเอ้ยจังหวะนี้ยังไง เพอโดนหนีมาได้ครับไพโล PK มา stun ไปหนึ่งทีตีตีเห็นไหมพอ skill แม่งตีไวมากตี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 โอ้โหแต่ว่า damage ตีไม่มีครับออกแต่ของกันมาก่อนสวยยังได้คิวอยู่ ยังไงแพนด้าทีเดียวทีเดียวจัดไป2บิงมา stun สวยมากยังไงช้างช้างช้างจัดไป3ครับแล้วเป็น genocide โอ้โหสวยจริงวอมกี้เข้าสวยทุกจังหวะเลย ออกมาเป็นดาบคู่นะครับ ตีไปผมว่านะไพโลถ้าออกไอออร่ารถก่อเวทนะกับฮาคอนนะไอเชี่ยผมว่าสวยงามเลยเพราะว่าฮาคอนกับออร่ารถก่อเวทเนี่ยมันจะทำให้ตีแรงนะครับแล้วก็ไอรถก่อเวทเนี่ยมันก็ทำให้ skill แรงด้วยนะครับถ้า combo ฮาคอนทำให้ฮาคอนตีแรงเข้าไปอีกนะครับน่าจะเหมาะกับไพโล ตีไวก็ skill เอา เฮ้ยโอ้โหเพอโดดมาก่อนเลยอันนี้ ถ้าใช้3 skill ก็เป็นความเร็วเพิ่มขึ้นมา180ถือว่าเยอะนะ180นี่ไวกว่า มงกุฎสายฟ้าอีกนะ มงกุฎสายฟ้าแค่ประมาณ80นะไวกว่ามงกุฎสายฟ้า2อันน่าจะได้ พอๆกันนะครับ มงกุฎสายฟ้า8 2 16อันนี้6 3 18ไวกว่า20หน่วยด้วย ไม่เช็ควอร์ดก่อนหรอเพอบอกไม่เช็ควอร์ดหรอ เองอะต้องเช็ค เอง support ไม่ใช่หรอ อ๋อ พี่เดตีคองไง ถามเลยพี่เดไม่เช็ควอลหรอไปตีคอง โอ้โห แต่ว่าในคองไม่เห็นนะ มันจะมืดๆนะครับ เห็นแค่นอกๆ ในคองไม่ดำๆไป เฮ้ย โอ้โหแพนด้ามา มีนู ตันสวนไปก่อน ตันขู่ไว้ก่อนเนี่ย แบบอย่าเข้ามานะ <laughs> เอาเออโดนหนี ยังไง เอนจิเนียร์ ตันไปสวย อันติกระเด้งออกมา จะไงเจอไล่ตามแพนด้างัดมาแล้ว โอ้ยพายุตัวเองไพโลมาช่วยครับ และโซชาร์จจังหวะนี้ โอ้โห โดนกระดีเตอร์ตัวเดียวครับ ยังไงเอนจิเนียร์ PK มาอันติ หามุมก่อน <coughs> หามุม โอ้โห เสียดายไม่โดนเอนจิเนียร์กำลังกดเขียวเลย เอ้ย อีกกิงกา โอ้ กิงกา ดันบ้านอยู่ skill หนึ่งไป เอ้า เจอติ๊กด้วย นั่นแน่ <laughs> อีเยี่ยมวาง skill เป็นปะเนี่ย
Fire.
นี่สตาร์อุ้ยไวเห็นไหม ไอ้นี่มันสาบบิงมาตันไวแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีระยะเวลากว่าที่ skill 2จะทำงานอ่ะ มันมีระยะเวลาจิตหนึ่ง
Let's get to it.
ทำให้มันหนีได้ ทำให้มันหนีได้ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหนีได้ หนีไปได้ทุกตัวเลย
Let's turn up the
ไอ้นั่นก็มือไว
Blaze a trail.
เจอบ้องอารูน่ากระดิ แจ้โอ้โหฟาทีคีหายหมดกลอง นั่นนะนั่นนะ ยังไงอารูน่าอันนี้พี่เดจะโดดนะผมอารูน่ามีนู โดดปลดนูซะแล้วพี่เดถือของอยู่เอ้ยต้องขึ้นแล้ว สกอร์ฝ่ายตรงข้ามยังนำอยู่นะเหมือนดูมาทีมไม่ค่อยจะออไฟกันนะครับ มาแพนด้ามาช่วยแล้ว สตัน ไพโลมาช่วยสวยอันตีเก็บกาดีไปได้ก่อนนะครับ แต่ว่าโซไม่รอดนะครับผม ยังไงเพอพยายามไล่อยู่ อันตีเด้งออกมาพี่เด เสร็จไพโลนะครับผม ออกมาเป็นดาบสามสี เติมไปสองบ้อง
Obliged.
อ๋อพีเดมีโทเค็นนี่ จะหมดอีก50วิไปตายไป พีเด
In Soul's name I burn.
พี่โดนระเบิดแรงยังว้าวร่างปลอม พีเดกดตัวหินแล้ว โดดใส่ช้างเลยโอ้โหมาโดดใส่ช้างโดดใส่ช้าง ตายไอ้ของตายครับแต่ไม่รู้จะรอดกลับมาหรือเปล่านะ สึกไปกดตัวดำไหมฮะชีวิตแรกจะพีชีพไม่น่าไปกดตัวดำนะ พี่เดเอ้ยพี่เดได้อยู่ครับแต่ว่าตายมากิงกาสวยครับตาโดน2ไงจังหวะนี้ พีชีพกันไป เอาไพโลอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตอนนี้ไพโลจัดไป17แล้วนะ
No smoke without fire.
ตอนนี้ก็สกอร์ห่างกันแค่2ตัวแล้วครับสกอร์มาตีตื้นแล้ว นี่กระดิสายอะไรวะเนี่ย <laughs> ขวาจ่ายด้วย
With fury and fire.
กาแบบว่าตีทีหนึ่งหายทั้งทีมเลยใช่ไหมเนี่ย เอาขวาจ่ายมาสแปร์ด้วย เฮ้ยแพนด้าสตัน นั่นแน่บนนูไปก่อนโชคดีที่มีนูครับไม่งั้นโดน นี่มีติ๊กตัวเองว่ะ อ่ะออกอะไรต่อครับ มี 2,400
Fire guide.
เฮ้ยกิงกาเฮ้ยระวังแกดิแจ๊โอ้โหหายไปเกือบครึ่ง แต่กิงกาเลือดเด้งไวมากนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเห็นตัวเนี่ย
Night night.
เลือด regen วิละ40หน่วยเลยเลือดแทบกลับมาเต็มหลอดเลยเห็น ไหม
Blaze a trail.
ฟื้นฟูพลังชีวิตบวก40คือ skill regen แม่งดีมาก skill หนึ่งไปก่อนยังไงโซอุ้ยอุ้ย บิงออกทัน เอาว่ามือมันไหวอยู่ ตีเสาก่อนตีเสา โซไงโซยืนนานแล้วอุ้ยแพนด้ามาล้วงอีกทีนึงโอ้โหเจอ skill หนึ่งไว้ครับ ไงเพอ โดดไปเฮ้ยทีเดียว กาดิสวยโอ้โหบิงมาตีเลยพอ skill ติด cooldown หมดเลยยังไงยังไงดุนระเบิดใครจะโดน สวยมาได้ไป3แล้วโอ้โห เอาระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดอุ้ยเกือบตายอุ้ยเหลือ400กลับไหมกลับไหมลูน่าลูน่าไม่กลับนะครับผม รอดอารูน่าไปตัวหนึ่ง
No smoke without fire.
แม่งมีแต่ตัวคอยจะล้วงไอ้ไพโล นี่เจอลูน่าปาบ้อง เยเคพีเดออกหาแล้วว่ะ ไปตีบ้านไป จึ๊กโอ้โหเจ็บจู ช็อตตีเฮ้ยเผลอๆได้เนี่ยลูน่าไงตอดไปตอดไป ตีตีเอ้ยโอ้โหเพอล้วงให้ครับสวยผลักออกมาโอ้โหเรียบร้อยครับเสร็จกิ้งกรา ไอเพอแม่งเล่นดีว่ะ แม่ง PK ไปผลักไออลูน่าออกมาเฉยเลยครับอลูน่าซื้อเกิดมาอีกครั้ง ไอพีเดสดว่ะ
Obliged.
ถอยเพอสั่งถอยครับ อ้าวเจอติ๊กและกิ้งก่ามาแล้วครับรถม้าลำปางจื้อกูเฮียตายหวดไป 1,200
Let's get
โอ้โหจุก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 ขวดไปติดคริด้วย เนี่ยผมก็ชอบเล่นกาดีเหมือนกันนะ มีคนบอกว่าพี่ อยากดูกาดีใส่คีอย่างเดียวพยายามเล่นให้มันเกิดอยู่นะแต่ว่ามันเกิดยากมาก
Blaze a trail.
เราต้องอาศัยดวงด้วยแบบตีปุ๊บ ตีทีนึงตายอะไรเงี้ยออกวินวอล์กกับไม่ออกวินวอล์กเพิ่มโอกาสในการติดไหมรู้สึกว่าตอนวอล์กแล้วตีไปมันจะติดใช่ไหม ก็ต้องออกวอล์กใช่ไหม แล้วโซชาร์จโอ้โห กว่าจะปล่อยแม่งไม่โดนใครสักตัวหนึ่ง จริงๆชาร์จไม่ต้องรอให้ชาร์จเสร็จเต็มขั้นก็ได้ใช่เหรอ เรียบร้อยพีเดได้ครับตอนนี้มาแล้วครับฮาคอนเบด
Let's get to it.
แพนด้าเป็นตัวทองแล้วนะ PK ไปครับ เปิดดัดไปเอ้ยแพนด้าโดดแพนด้ามีตัวทองอันแน่เอ้ยโอ้โหเจอบิงมาสตันเลยเอาไงพีเดช่วยเพื่อนพีเด พีเดมีคอสซันนะครับสวยเสร็จพีเด ตกลงตอนนี้แพนด้ามาแก้ทางพีเดจริงวะเนี่ย เฮ้ย โหแม่งวอล์กว่ะ ได้ไหมจึ๊ก โซได้คิวหูเชี่ยเมื่อกี้เจอตีไปกับตายครับ ตอนนี้คิว21แล้วว่าโหสกอร์มานำแล้วเนี่ยครับแต่ว่าบ้านยังดันไม่ค่อยขึ้นเลย ไอ Engineer เอาโปรแล้ว ออกอะไรต่อครับถ้าเป็นผมเล่นนะก็คืออวาร่าลดเกาะเวทนะครับไอเกาะชมพูอ่ะ คือน่าจะตอบโจทย์สุดแล้วนะครับไอ้นั่นเนี่ยทำให้ตีแรงด้วยแล้วก็ ทำให้ skill แรงขึ้นด้วยนะครับได้2อย่างเลย
Ignite my
เป็นคำตอบของหัวใจเลยอะ ออกไหม ออกไม่ออก <laughs> คิดอยู่เหรอทำไรฮัลโหลเล่นเฟซเหรอ ดูอื่นก็ได้ครับผม โซโดนแล้วแพนด้างัดมาสตัน โอ้โหทุบเลยจ้า เรียบร้อยเสร็จอลูน่า โอ้โหออกแกสเปียร์ว่ะ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะออกแกสเปียร์นะครับก็เพิ่มระยะ skill ก็ออกได้แหละมันทำให้เล่นง่ายขึ้นนะเพราะ skill มันไกลขึ้นนั่นเอง แต่มันมี PK แล้วไงไม่คิดว่ามันจะออกแล้วเพราะมันมี PK แล้ว
ถอยไป
ค่อยๆถ่ายทีละป้อมครับผม ไปตรงข้ามบูแล้วตอนนี้ป้อมยังตามอยู่1อันนะ ไพโลวาร์ปมา กันข้างล่างครับผม
Obliged.
ยังไงฝ่ายตรงข้ามมาแล้วฮะมา4แล้ว พีเดมา อันแน่มีโน โอ้แพนด้ารอล้วงหลังเลยว่ะ พีเดมีฮาร์ดบอกใครก็ได้หูยฮาร์ดวิงโบคอนสตัน พีเดบอกใครก็ไล่เลยจังหวะนี้ ฮาร์ดวิงโบคอนสตันอ่ะไปดูนี่ครับโอ้โหแกดี้โอ้โห เสร็จไพโลครับผม จะมาตุ๋ย พีเดกูโดนว่ะพีเด เย้เก้พีเดยังแข็ง มาไพโลมาแล้วตีตีตี โอ้โหสวยได้อยู่
Sue me.
แพนด้าหนีออกไปได้ครับ เฮ้ยมาดูนี่ รอดไหมเอนจิเนียร์ไม่รอด อ่ะแพนด้าโอ้โหโซบักหลังแขนเมื่อกี้ทุบกู
Let the flames fly.
45คืออะไรอะไรคือ45วะก็55นะ
No smoke without fire.
ถ้ากูไม่อันติมึงตาย เราจะบอกพีเดนะครับทำไมอันติให้มึงตายไม่ได้พีเด สกอร์นำ7ตัวแล้ววะ ใครเราจัดไป24นะครับผม คือตอนแรกมันเอาแต่ของกันก่อนไงมันเลยสกอร์จะไม่ได้ kill เยอะเท่าไหร่ พอเริ่มมีของ damage ปุ๊บโอ้โห สกอร์ไหล สกอร์ไหล <laughs> ulti ไปหน้าสั่นนะผม แจ๊โอ้โหเจ็บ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  โอ้โหแม่งติ๊กตัวเองกลับไปวะ ที่บ้านไป skill ไป สวย ตันหนอเก็บ skill ใส่กับฮีโร่ โอ้โหยังไงตีอยู่ครับโอ้ยเจอ Engineer เอ้ยตายแล้วเหี้ยตายตายตายอู้เพอโดดมาช่วยยังไงจังหวะนี้ตายไหมตาย เอาเจอติ๊กแล้ว <laughs> มึงไม่ดึงกลับมาวะออกมึงตายแม่งตายโอ้โหพายุช่วยเอ้ยยังไง ตีสวนโอ้โหกลับมาได้คิวครับผม <laughs> เมื่อกี้นึกว่าตาย เอ้ยยังว่าแกดิไม่ติ๊กไพโลกลับมาวะ อ๋อแกดิมันตายไปแล้วติ๊กไม่ได้ หัวร้อนแน่เพอบอกหัวร้อนแน่โอ้โหเมื่อกี้เกือบตายเหมือนกันนะ ใครเห็นก็ว่าตายเมื่อกี้นี้ เลือดเหลือจึงหนึ่งนะแล้วอยู่กลางวงด้วย อิ่มอะไรใช่ไหมก็น่าจะอิ่มแล้วตอนนี้ ราชาผู้เป็นอมตะแล้วนะครับผม
Ashes to ashes.
ตอนแรกเกมยังตามอยู่นะ พอช่วงหลังมานี่เริ่มดีขึ้นนะครับไหล กูเล่นกับมึงมา3ตาแล้วพี่เดเพอบอกอาจจะแบบว่าแรนดอมเจอกัน3เกมติด ช่วงนี้คนเล่นน้อยเนี่ยแต่ว่าร้านเกมนั้นจะเปิดแล้วล่ะ แต่จะต้องใส่หน้ากากเล่นไหม ที่ผมอึดอัดมากนะใส่หน้ากากถ้าไม่อยากจะไปไหน แต่ก็เป็นมาตรการ อีกประมาณ ผมว่าน่าจะเดือนหน้านะถ้าไม่มีคนติดถ้าไม่มีอะไรน่าจะไม่ต้องใส่แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปิดหมดแล้วแต่ไม่ยังต้องใส่หน้ากากอยู่อะไรเงี้ย โอ้โหโดนเนี่ยจ้า ตาย ไปกินกามาช่วยเพื่อน กินกามาช่วยเพื่อนว่ะ เอาเจอติ๊กกลับมาโอ้โหตายมาไพโลเฮ้ยไพโลอยู่เยอะนะไพโล อ้าวเสกแกดีไปครับ เจอช้างซัน อุ้ยเป็นไงวิ่งมาหามุมตีออกเป็นวิงโบ ใครจะสเปียร์ครับเอาวิงโบ ตอนนี้28ไปแล้วครับแพนด้าอุ้ยโอ้โห เจอยก เอ้ยเอาไปไหนวะโอ้ยวิ่งออกมาได้ไอพีเดโอ้ ยังไงเอนจิเนียร์เอาเหรอเอนจิเนียร์ ไอตีโคตรแรงมาแกดิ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 โอ้ยเกิดจานเอาว่ะ30ไปแล้ว โอ้โหพอมีวิงโบมเอ้ยตีไส้แตก
Destroyed a Hellborn tower.
แค่ไรผมนี่ แม่งจะเอาแต่ไพโลนะไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เฮ้ยระวังเจอบ้องข้าวเหนียว ไอ้บ้องข้าวหลามมา <laughs> เดี๋ยวเจออารูกูลูน่า มาโตเฮ้ยยันบ้ายันบ่อยันบ่อยันบ้า เรียบร้อยเอาเกมจบก่อนตายมั้ง อ่ะก็จบไปแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเฮ้ยเพอร์มาต้าน่ารักว่ะเพิ่งปล่อยไข่ใหม่เหรอ มาไปแล้ว ก็MVP เป็นของเพอร์นะฮะก็สมควรก็เล่นดีจริง